Basara หนึ่งศูนย์หนึ่ง Top Japan ที่สุดของความนุ่มและเบาสบายที่สุดในคลาส สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง Stud Japan นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวรองเท้าที่ผมได้มาหนึ่งคู่ และรองเท้าที่อยู่ข้างหน้าของท่านผู้ชมนี้ก็คือ Basara หนึ่งศูนย์หนึ่ง Top Japan นั่นเองครับผม ครับต้องบอกว่ารองเท้าในรุ่นของ Basara หนึ่งศูนย์หนึ่ง Top Japan ถือว่าเป็นรุ่นที่มีความนุ่มความเบาและความดีดเด้งมากที่สุดในคลาสแล้วนะครับสำหรับ Basara Top Japan นะครับรองเท้าคู่นี้ก็ถือผลิตขึ้นในปี สองพันสิบหก นะครับผมก็จะประกอบไปด้วย สาม สีด้วยกันครับผมประกอบไปด้วยสีที่ท่านเห็นนี่ก็คือสีขาวนะครับผมแล้วก็ สอง สีน้ำเงิน และสีสุดท้ายก็คือสีแดงครับผมโดย สาม สีนั้นก็จะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปนะครับตามสภาพของรองเท้าที่สามารถหาได้นะครับโดยสีที่มีมูลค่ามากที่สุดนะก็จะเป็นสีน้ำเงินนั่นเองครับผมครับสำหรับข้อมูลรองเท้านะครับสำหรับ Basara หนึ่งศูนย์หนึ่ง Japan ตัวนี้นะครับถือว่าเป็นรองเท้าที่มีความนุ่มความเบาสบาย แล้วก็เป็นตัวท็อปที่สุดในซีรีส์ของ Basara หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับผมหลังจากที่ผลิตออกมาใน Gen หนึ่ง ก็เป็น หนึ่งศูนย์หนึ่ง เอ็ม ดี นะครับผมแล้วก็เป็นตัวนี้ หนึ่งศูนย์หนึ่ง Top Japan นะครับต้องบอกว่าไม่แปลกเลยครับที่รองเท้าในสายของ Basara หนึ่งศูนย์หนึ่ง Top Japan นั้นจะเป็นรองเท้าที่มีมูลค่ามากที่สุด และมีความนุ่มมากที่สุด โดยเฉพาะตัวที่ Made in Japan นะครับถือว่ามีความประณีตนะครับผมทุกชิ้นงานนะครับก็ถูกตรวจสอบโดยช่างคุณภาพจากประเทศญี่ปุ่นนะครับผ่านมือนะครับผ่านสายตาของช่างอันประณีตนะครับทุกคู่นะครับที่ออกมาจึงมีงานที่ประณีตกว่าในรุ่น หนึ่งศูนย์หนึ่ง เอ็ม ดี และ หนึ่งศูนย์หนึ่ง เค แอล นั่นเองครับผมมาถึง Upper นะครับด้านหน้าของตัว Basara หนึ่งศูนย์หนึ่ง Top Japan นะครับผมทำจากหนังจิงโจ้นะครับเกรดพรีเมียมนะครับผมอันนี้ก็ไม่รู้ว่าหนังจิงโจ้นี้เป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับผมก็เป็นหนังจิงโจ้เกรดพรีเมียมแน่นอนนะครับผ่านการคัดสรรมาจากทางวิศวกรของ Mizuno เขานั่นเองครับผมจึงทำให้ได้เป็น upper ที่มีความนุ่มความหนามากที่สุดนั่นเองครับในบรรดาของ Mizuno นะครับหากจะเทียบว่าตัวไหนที่จะมีความนุ่มและความหนาของหนังจิงโจ้ใกล้เคียงกับตัวนี้ คงต้องบอกว่าน่าจะเป็น Morelia เอ็ม แปด เท่านั้นนะครับผมแต่ถ้าเป็นตัวที่มีความฟูความดิดเด้ง ความนุ่มของหนังจิงโจ้แล้วก็คงจะหนีไม่พ้น Basara หนึ่งศูนย์หนึ่ง Top Japan ตัวนี้นั่นเองครับผม ครับในส่วนของตรงกลางนะครับผมก็จะทำจากหนังสังเคราะห์บางๆนะครับผมครอบคลุมไปถึงบริเวณลิ้นนะครับตัวนี้จะเป็นเทคโนโลยีล่าสุดเรียกว่าเทคโนโลยี R Control Fiber นะครับซึ่งเขาจะไม่มีลิ้นใน Basara หนึ่งศูนย์หนึ่ง Top Japan นะครับผมซึ่งมันจะดีทำให้มีการเคลื่อนที่นั้นได้อย่างอิสระเวลาเราเคลื่อนที่ไปกับลูกฟุตบอลได้อย่างอิสระประกอบกับมีความมั่นใจนะครับในการสวมใส่มาถึงเรื่องพื้นของรองเท้า Basara หนึ่งศูนย์หนึ่ง Top Japan ตัวนี้ก็จะเป็นตัวพื้นเดียวกับ Basara นะครับหนึ่งศูนย์หนึ่ง เอ็ม ดี แล้วก็ Basara หนึ่งศูนย์หนึ่ง เค แอล นะครับผมโดยชุดพื้นตัวนี้ก็จะเป็นชุดพื้นใบมีดนะครับปุ่มเป็นใบมีดนะครับมีทิศทางที่อิสระนะครับจะเห็นได้ว่าบริเวณปุ่มของเขานี่ก็จะมีการนะครับทำให้ไม่ได้หันหน้าไปในทางทิศทางเดียวกันนะครับช่วยให้การเคลื่อนที่นั้นมีประสิทธิภาพได้อย่างอิสระแน่นอนครับผมและประกอบไปด้วยตัวชุดพื้นตัวนี้ของ Basara หนึ่งศูนย์หนึ่ง Japan นะครับก็ผสมผสานเทคโนโลยีที่เรียกว่านะครับ D-Flex Groove ลงไปนั่นเองครับผม D-Flex Groove ก็คือบริเวณตรงกลางนี้นะครับคือทำให้เรานั้นสามารถนะครับงอข้อเท้าได้แล้วก็ทำให้มีการออกตัวที่รวดเร็วทันใจเหมาะกับสายสปีดอย่างแน่นอนประกอบกับที่เราเห็นสีดำตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยในความดีดเด้งนะครับในการออกตัวนะครับผมทำให้มีการเคลื่อนที่ที่รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองหรือว่าไวกว่าคู่ต่อสู้นั่นเองครับผมครับสำหรับคลิปนี้เองนะครับผมทางช่อง Stud Japan ก็จะนำทริคดีๆนะครับผมพิเศษสำหรับผู้ชมทางช่อง Stud Japan นะครับก็จะนำทริคดีๆนะครับในการเลือกซื้อรองเท้านะครับเนื่องจากรองเท้า Basara หนึ่งศูนย์หนึ่ง Top Japan นะครับเป็นรองเท้าที่ผลิตมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก และได้รับความนิยมที่สูงมากทำให้ของลอกเลียนแบบนั้นทำออกมาค่อนข้างที่จะมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นในช่องทางของเว็บออนไลน์ต่างๆเราจะเจอตัวที่ลอกเลียนแบบ ก๊อปเกรด A นั้นเต็มไปหมดเต็มกระดานไปหมดโดยวันนี้นะครับผมแล้วก็ทางช่องทางของ Stud Japan นะครับผมก็จะนำทริคดีๆนะครับในการเลือกว่าตัวไหนเป็นของแท้หรือของก๊อปมาฝาก สาม ขั้นตอนด้วยกันโดยขั้นตอนแรกนะครับที่ผมจะแนะนำนั้นนะครับก็เป็นให้ทุกท่านนะครับสังเกตนะครับบริเวณภายนอกของรองเท้า Basara หนึ่งศูนย์หนึ่ง Top Japan นั้นจะเป็น เรียกว่าเขาเป็นงานที่จะมีความปราณีตเนื่องจากเป็นงานที่ทำด้วยมือทุกๆชิ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นการเย็บนะครับ รอยตะเข็บของเขาจะมีความละเอียดนะครับมีความปราณีตแล้วก็ให้ทุกท่านนะครับลองเอานิ้วนะครับ บีบลงไปนะครับบริเวณที่เป็นหนังนะครับท่านก็จะเห็นได้ว่าตัวหนังของจิงโจ้ของ Basara Top Japan ตัวนี้นั้นจะมีเส้นสายรายละเอียดของหนังที่ค่อนข้างจะละเอียดกว่าตัวที่เป็นตัวก๊อปหรือตัวลอกเลียนแบบค่อนข้างจะมากเลยและกันด้วยแน่นอนครับผม ส่วนบริเวณชุดพื้นนั่นเองนะครับผมให้สังเกตดูนะครับชุดพื้นจะมีนะครับ ความสวยงามมีความเรียบร้อยของงานนะครับตลอดจน ปุ่มนั้น จะเป็นปุ่มใสๆนะครับ มีเหลี่ยมมีลวดลายการเก็บ รายละเอียดเรียกว่าความคมของปุ่มนั้นค่อนข้างที่จะมีมากกว่าในตัวลอกเลียนแบบนะครับผม โอเคครับสำหรับข้อที่สองในการเลือกรองเท้า Mizuno Basara หนึ่งศูนย์หนึ่ง Top Japan ที่จะนำมาเสนอวันนี้ ก็เป็นการดูที่ด้านในของรองเท้านะครับ ความมีระเบียบนะครับในการดูด้ายที่เขาเย็บในพื้นรองเท้านะครับผมจะมีความเป็นระเบียบทุกช่องไฟนั้นค่อนข้างที่จะเป็นระเบียบเทียบเท่ากันทุกๆช่องไฟนั่นเองครับผมครับสำหรับข้อที่สามนะครับให้ดูที่ป้ายไซส์ของรองเท้านะครับ Mizuno Top Japan นะครับผมก็จะมีคำว่า Japan อยู่ แล้วก็ตัวหนังสือในตัวอักษรนั้นจะต้องคมชัดนะครับสกรีนได้คมชัดนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับผมให้ทุกท่านดูที่ ตัวอักษรนะครับผมที่เป็นเลขซีรีส์ที่เขียนว่า พี หนึ่ง ซึ่งตัวนี้จะมีประโยชน์กับเราในเบื้องต้นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ เวลาที่ทุกท่านไปเลือกรองเท้านะครับผมมักจะมีคนถามนะครับว่า เวลาเขาจะซื้อรองเท้าเนี่ยเขาจะถามก่อนเลยว่าป้ายไซส์ขอดูป้ายไซส์หน่อยขอดูป้ายไซส์หน่อยนะครับสิ่งที่เขาดู และต้องการทราบนั้นก็เป็น ตัวนี้แหละครับเลข พี หนึ่ง จี เอ นะครับ หนึ่งหกหกศูนย์ห้าสี่ หากเรานำข้อมูลตัวเลขตัวนี้นะครับไปเคาะหรือไปกรอกลงใน Google นะครับก็จะพบนะครับว่า รองเท้าหากเป็นรุ่นเดียวกับตัวเลขซีรีส์ที่เรามีรองเท้าในมือแล้ว เมื่อ search ลงใน Google แล้วภาพที่ออกมาจะต้องเป็นภาพที่ตรงปก แล้วก็ตรงกับรองเท้าที่มีอยู่ในมือเรานั่นเองครับผม อย่างตัวนี้ที่เห็นก็เป็น พี หนึ่ง จี เอ หนึ่งหกหกศูนย์ห้าสี่ ก็จะเป็นนะครับ เมื่อค้นดูรูปนะครับก็จะเป็น Basara หนึ่งศูนย์หนึ่ง Top Japan สีขาวส้มดำตัวนี้นั่นเองครับผม และนี่ก็เป็น trick ดีๆนะครับผมจากช่อง Stud Japan หวังว่าทุกท่านจะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์กัน และนี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเป็น trick ส่วนตัวที่ผมได้นำมาใช้ในการเลือกซื้อรองเท้าเพื่อไม่ให้โดนของลอกเลียนแบบนั่นเอง หากเพื่อนๆนะครับมีความรู้ดีๆในการเลือกซื้อรองเท้าแบบไหนแบบอื่น ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยครับว่ายังมีข้อนี้นะครับให้นำไปใช้ได้นะครับ เพื่อจะเป็นประโยชน์แก่คนอื่นๆนะครับในการเลือกซื้อรองเท้าต่อไปนั่นเองครับผม ครับและนี่ก็เป็นการรีวิวรองเท้าดีๆนะครับกับ Basara หนึ่งศูนย์หนึ่ง Top Japan รองเท้าที่ดีที่สุดในรุ่นรองเท้าที่มีความคลาสสิกรองเท้าที่มีความนุ่มนะครับที่สุดของในรุ่นมีความพรีเมียมที่สุดนะครับแล้วก็ ในคลิปนี้ก็ยังนะครับผมแนะนำนะครับ trick ดีๆในการเลือกซื้อรองเท้า Basara หนึ่งศูนย์หนึ่ง Top Japan นะครับผมให้ทุกท่านนำ trick นี้ไปใช้ได้นะครับผมเพื่อป้องกันของลอกเลียนแบบเพื่อให้ได้รองเท้าที่เป็นของแท้นะครับเพื่อให้ได้ feeling ในการสวมใส่ที่แตกต่างจากของลอกเลียนแบบโดยสิ้นเชิงนะครับผมและนี่เองก็เป็นรองเท้าที่เรียกว่าเป็นรองเท้าที่ดีที่สุดในคลาสพรีเมียมที่สุดในคลาสครับ Basara หนึ่งศูนย์หนึ่ง Top Japan นั่นเองครับผมก่อนไปนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากไว้กับช่อง Stud Japan ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่อง Stud Japan ส่วน อี พี หน้าจะเป็นอะไรนั้นฝากติดตามด้วยแล้วกันครับผมสำหรับนี้ลาไปแล้วกับ Basara หนึ่งศูนย์หนึ่ง Top Japan สวัสดีครับไปแล้วครับ